สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel ดูดวงกับอาจารย์เบญจพร พรหมญาณ วันนี้มาพบกับ ธาตุลมนะคะ เริ่มทำนายตั้งแต่วันนี้ถึงวาเลนไทน์นะคะ ถึงเดือน เอ่อ แห่งความรักนะคะ การงานการเงินความรัก แต่อาจจะมี ความรักเน้นๆหน่อยสำหรับผู้ที่ มีคู่หรือคนโสดคนม่ายนะคะ ว่าจะพบรัก โดยบังเอิญหรือ รักแท้ โซเมตเนื้อคู่อะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ลองมาฟังกันดูว่าเขาจะบอกว่ายังไงนะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของใครก็ฟังเพื่อเป็นการบันเทิงนะคะ แต่อาจารย์ก็ทำนายดวงมาสิบปีแล้วนะคะ ก็ลองฟังลองชมกันดูนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังนะคะ เพราะอาจารย์ก็เพิ่งมาทำการ วิดีโอ ยังไม่ถึงกับไลฟ์สด แต่ก็ถือว่าสดนะคะ เพราะอาจารย์ ทำนายสดแล้วก็โหลดออกไปเลยนะคะ ก็ลองมาชมมาฟังกันดูนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะสำหรับผู้ที่เกิด เมถุนตุลกุมนะคะ ผู้ไม่รู้ลัคนาราศีก็ฟังตามที่ ที่คุณเกิดเลยได้นะคะสำหรับอาจารย์ก็จะทำให้เหมือนใครสำหรับราศีก็เกิดเดือนไหนก็ ฟัง ประมาณนั้นไปเลย ถ้าเกิดเดือนตุลาอย่างราศีลัคนาก็ฟังราศีตุลไปเลยนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ถ้าใครไม่รู้ก็สอบถามกันมาได้นะคะ ถ้าใครรู้ลัคนาราศีเคยดูดวงมาบ้างนะคะ ก็เอาตามนั้นนะคะ ก็ลองเปรียบเทียบกันดู นะคะ ก็มาเริ่มกันเลยเนาะ เกี่ยวกับ เอาประมาณพื้นดวงชะตาแล้วกันนะคะ คุณเป็นคนที่มี การเลี้ยงถูกการเลี้ยงดูมาอย่างดีนะคะ ประมาณนั้นนะคะ เกี่ยวกับ การถูก แบบ คนในครอบครัวหรือคนรอบข้างอะนะคะ ก็ คุณเป็นคนที่ น่ารักสดใสตั้งแต่เด็กแต่เด็กนะคะ ประมาณนั้นก็มีแต่คนรัก มีคน หลงไหลนะคะ ในความน่ารัก ความ เจ้าเนื้อหรืออะไรประมาณนั้นนะคะ เกี่ยวกับ การเงินนะคะเกี่ยวกับการเงินก็ลักษณะว่า ให้ระวังบริวารหน่อยนะคะ บริวารไม่ดีไม่ซื่อสัตย์หมายถึงว่าเงินในกระเป๋าอยู่ดีๆคุณก็จับจ่ายใช้สอยแบบไม่ ไม่ระวังนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะมี ญาติหรือ ลูกหลานบริวารมาช่วยหยิบยืมหรือมาใช้จ่ายร่วมด้วยนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะถือว่าให้ลูกให้หลานแล้วกันนะคะ เกี่ยวกับความรักนะคะก็คุณจะพบเจอกันในละแวกที่อยู่อาศัยนะคะเกี่ยวกับความรัก อาจจะเป็น คนมีคู่นะคะ ก็จะลักษณะที่ พบพบเจอกันในถิ่นฐานบ้านเกิดก็ได้นะคะหรือเป็นคนในละแวก ภาคเดียวกันนะก็ได้นะคะในส่วนคนโสดนะคะส่วนส่วนคนโสดกำลังที่มีเกณฑ์ที่จะมีความรักเข้ามาใหม่นะคะหรือกำลังคบหาดูใจเพิ่งจีบกันก็ได้นะจะพบเจอกันในละแวกที่พักอาศัยได้เช่นกันนะคะประมาณนั้นนะคะตอนนี้กำลังสื่อสารสัมพันธ์ ชอบพอกันอยู่นะคะกำลังคุยกำลังจีบกันนะประมาณนั้น ในคนมีคู่ก็ประมาณว่าที่งงแงงงงแงมีปัญหากันอยู่ก็มีการสานสัมพันธ์รักกันนะคะหรือมีคนแอบรักแอบชอบแอบปลื้มนะอยู่ ใกล้ๆบริเวณที่พักอาศัยหรือบ้านช่องที่คุณอยู่นะคะประมาณนั้นเนาะมีคนแอบรักแอบมองแอบชื่นชมนะคะ แต่ก็ยังไม่ค่อยกล้าก็ได้นะคะสำหรับบางคนที่ ที่แอบแอบมองนะแอบปลื้มแอบ ชอบประมาณนั้นนะคะแต่บางคู่บางดวงก็มีการที่จะพูดคุยจีบกันแล้วนะคะติดต่อสื่อสารกันแล้วนะคะ เกี่ยวกับญาติมิตรพี่น้องนะคะเกี่ยวกับญาติมิตรพี่น้องประมาณว่า มีเกณฑ์ที่ คุณจะขยับขยายซ่อมแซม ต่อเติมบ้านนะเพื่อว่าอะไรเพื่อว่า ญาติมิตร ที่เข้ามาร่วมชายคาหรือมาร่วมอาศัยหรือมาขออยู่อาศัยชั่วครั้งชั่วคราว ในชั่วโมงนี้ก็ประมาณว่ามีเกณฑ์ที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงซ่อมแซม ขยับขยายต่อเติมเพื่อที่จะได้อยู่กันแบบ สุขสบายขึ้นนะคะอาจจะแออัดไปแล้วหรืออะไรไปแล้วนะคะ หรือญาติมิตร ชวนคุณ ย้ายบ้านไปอยู่ใกล้ๆเขาก็ได้นะคะ หรืออาจจะญาติมิตรของคุณกำลัง ปลูกบ้านซ่อมบำรุงบ้านแล้วก็มีการที่จะชวนคุณไปอยู่อาศัย หรือจะไปเช่าไปซื้อหรือจะไปร่วมอยู่ชายคาเดียวกันก็ได้นะคะเป็นเกณฑ์นั้นนะ หรืออาจจะเกี่ยวกับข้องกับลักษณะที่ว่าเพื่อนหรือญาติคุณเป็นช่างนะคะในสายช่างก็อาจจะมาชวนคุณไป ร่วมลงทุนหรือทำงานเกี่ยวกับ กับเขาก็ได้นะคะ ซึ่งซึ่งเป็นสายช่างนะ ทั้งหมดก็ถนัดประมาณไหนก็ประมาณนั้นละกันนะคะ เกี่ยวกับ บุตรบริวารนะคะมีความสำเร็จนะคะการค้าการขายดีช่วยให้มีการ การค้าการขายที่ดีขึ้นก็บุตรบริวารช่วยเหลือนะคะ หรือเกี่ยวกับลูกค้าก็ถือว่าสวนกระแสนะคะเป็นการที่จะเป็นการค้าการขายที่ประสบความสำเร็จหรือดีขึ้นนะคะประมาณว่าถึงชั่วโมงนี้จะเป็นช่วงโควิด สิบเก้า หรืออะไรก็แล้วแต่ก็เป็นช่วงที่คุณขายดีหรือมีอะไรดีกว่าคนอื่นเขานะประมาณนั้นนะคะ เกี่ยวกับปัญหาอุปสรรคก็คืออะไรที่คุณเริ่มใหม่ๆนะคะก็ประมาณว่ามันก็จะมีขลุกขลักบ้างนะแต่จะประสบความสำเร็จนะคะถือว่าดีแต่ค่อยเป็นค่อยไปอย่าลงทีเยอะๆนะคะถ้ามีเกณฑ์เริ่มอะไรใหม่ๆการค้าการขายหรือ ธุรกิจการงานอาชีพอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นการเริ่มใหม่ก็ขอให้ใจเย็นๆนะคะ เกี่ยวกับคนรักคู่ครองในคนที่มีคู่นะคะเป็นเกณฑ์ที่ว่าคนรักคู่ครองของคุณอะ ไปบนบานศาลเก่าหรือไปขอพรอะไรไว้นะคะเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ก็ ถ้าคนรักของคุณไม่เคยไหว้เจ้าที่เลยแนะนำให้พา คนรักคู่ครองของคุณไปไหว้เจ้าที่ด้วยนะคะ ประมาณว่ามาอยู่อาศัยร่วมชายคาบ้านเดียวกัน แล้วยังไม่เคยไหว้เจ้าที่เลย ก็ได้นะรวมไปถึงเขาไปบนหรือไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ก็ได้หรือ ติดบนติดอะไรไว้สักอย่างนะคะ เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ก็เจ้าที่แต่ถ้าไม่เคยไหว้เจ้าที่เลยไม่ว่าที่บ้านหรือที่ทำงานแนะนำว่าให้เขาไปไหว้เจ้าที่ด่วนนะคะ เกี่ยวกับภัยพิบัติก็ประมาณว่า ในเจ้าชะตาดวงผู้ที่เกิด เมถุนตุลกุมนะคะก็ประมาณว่าชอบอะไรก็จะชอบเป็นพักๆบ้าเป็นพักๆนะคะหลงเป็นพักๆนะสมมติจะเล่นเกมก็เล่นอยู่นั่นแหละทำอะไรก็ทำอยู่นั่นแหละนะคะก็คือหลงไปพักๆอ่ะนะคะ เป็นการลุ่มหลงนะคะถ้าเกี่ยวกับความรักก็รักใครชอบใครถ้า ยังไม่ชัดเจนก็จะ แบบ ไม่ค่อยกลับบ้านกลับช่องนะคะหมายถึงว่าถ้ายังอยู่กับพ่อกับแม่อยู่ก็ไปก็ไปหายไปเลย <laughs> นะคะหายจากนอกบ้านไปเลยออกนอกบ้านแล้วหายไปเลยยาวไปเลยนะคะไม่ค่อยกลับบ้านประมาณนั้น ความสุขสมหวังของคุณนะคะในเจ้าชะตาเจ้าชะตาดวงนี้ก็ประมาณว่ามีเกณฑ์ที่คุณ จะได้ซื้อขายเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ จะได้ของมีค่ามีราคาหรืออยากได้อะไรมานานแล้วก็ถึงเวลาอาจจะมีเซอร์ไพรส์จากคนรักก็ได้นะคะประมาณว่ามีเกณฑ์ที่ จะ ซื้อขายเกี่ยวกับที่มองเห็นณตอนนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านกับที่ดินอะไรประมาณนี้ก็ได้นะหรือได้มรดกที่ดินสิ่งปลูกสร้างนะคะหรือกำลังที่ จะ ซื้อของมีค่ามีราคาที่อยากได้มานานประมาณนั้นนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้ซื้อ ของที่อยากได้นะคะ จะไม่ว่าจะเป็น เฟอร์นิเจอร์ เฟอร์นิเจอร์ในตัวคุณหรือเฟอร์นิเจอร์เกี่ยวกับบ้านก็ได้นะคะหรือเป็นเกี่ยวกับอสังหาทั้งหมดแล้วกันนะอาจารย์ก็มันก็จะฟ้างนิดนึงแล้วแต่ใครจะอยากได้อะไรแล้วกันนะมีเกณฑ์ที่จะได้ซื้อได้ขายออกไปเนาะ หรือได้เข้ามานะ เกี่ยวกับหน้าที่การงานอาชีพก็เป็นลักษณะที่คุณ มีการระแวดระวังหรือ เหมือนกับ ไม่ค่อยกล้าลงทุนอะไรนะชั่วโมงนี้นะคะก็เป็นช่วงของโควิด สิบเก้า ด้วยก็อาจจะมีความหวาดระแวงว่าเอ๊ะขายลงทุนค้าขายชั่วโมงนี้จะเป็นยังไงหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะก็ ก็อาจารย์แนะนำให้เสริมสวดมนต์นะคะ การค้าการขายก็จะดีกว่าคนอื่นเขาหรืออะไรเกิดขึ้นน่ะนะคะก็ถือว่าบางทีสังเกตดูไปที่ต่างๆสมมติว่าไปตลาดนัดอีกร้านนึงขายดีมากแต่อีกร้านนึงเงียบมากทั้งทั้งที่ของน่ากินน่าใช้น่าซื้อไปหมดเลยแต่ขายไม่ได้หรอกนะคะก็ขึ้นอยู่กับ เจ้าของร้านหรือเจ้าชะตานี้ได้สวดมนต์สร้างบารมีต่อเติมบุญไว้ มากน้อยแค่ไหนด้วยนะคะรวมๆไปแล้วนะคะ ก็ให้เสริมทางบุญแล้วกันนะคะก็จะได้ไม่ต้องหวาดระแวงว่า จะขายได้มากได้น้อยหรือจะได้ไม่ได้หรือเศรษฐกิจอย่างนี้จะเป็นยังไงเนาะอะไรแบบเนี้ยนะคะก็ทั้งหมดทั้งมวลอาจารย์ก็ มันก็เกิดขึ้นกับความไม่เที่ยงนะคะ วันนี้สบายดีอยู่พรุ่งนี้อาจจะ ไม่สบายนะคะก็ประมาณว่า อะไรเกิดขึ้นได้ทั้งหมดทั้งมวลนะคะใครที่อายุลงเลขสามห้าหกเก้าเลขคาบเกี่ยวกับเลขสามห้าหกเก้าจะไม่ค่อยดีให้ให้เสริมทางบุญนะคะ เสริมเสริมสวดมนต์ไว้ จะทำให้สุขภาพดีนะคะถ้าป่วยไข้มีโรคประจำตัวให้เสริมสวดมนต์ไว้ไม่งั้นโรคเก่าจะกำเริบหรือจะกลับมาอีกนะคะเพราะฉะนั้นอย่าประมาทกับการใช้ชีวิตสรุปบอกว่าให้ระวังเรื่องเอกสารอย่าค้ำประกันใครนะคะและหรือถ้าเกิดมีเกณฑ์ ที่อะไรเกี่ยวข้องกับเอกสารเกิดขึ้นให้ ให้ระวังการ เซ็นการอะไรก็คือเป็นไปได้อยากให้ดู อ่านให้รอบคอบแล้วค่อยเซ็นสัญญาอะไรประมาณนี้นะคะระวังเข้าไปเกี่ยวข้องกับการที่ไปแจ้งความของหายก็ได้นะคะเป็นการที่แบบเหมือนแก้เคล็ดสะเดาะเคราะห์ไปว่าเออไม่ไม่เกี่ยวข้องกับคดีความโดยตรงก็อาจจะเป็นแค่ว่าบ้านอยู่หลังโรงพักอยู่ใกล้โรงพักแล้วก็ขับเฉี่ยวขับผ่านไปอ๋อฉันเข้าไปแล้วถ้าฉันเลี้ยวออกมาก็ถือว่าฉันแก้เคล็ดหรืออาจจะเป็นลักษณะแค่ว่าไปเป็นเพื่อนเขาแจ้งความของหายอะไรก็ได้นะคะเกิดขึ้น ก็ประมาณนั้นแล้วกันนะคะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็คือเป็นการแข่งขันแย่งชิงกันเนาะ อะไร ไม่ว่าการค้าการขายความรักหรืออะไรประมาณเนี้ยนะคะก็เน้นไปเรื่อง ทุกอย่างต้องแข่งต้องแย่งต้องชิงกันหมดนะคะประมาณนั้นมีเกณฑ์เดินทางเข้ามานะคะมีเกณฑ์เดินทาง ทั้งใกล้ทั้งไกลต่างจังหวัดต่างประเทศก็ขึ้นอยู่กับสภาวะที่ คุณสามารถไปได้แค่ไหนหรือเลื่อนออกไปดีเลย์ออกไปแต่ก็ถือว่ายังมีการเดินทางเกิดขึ้นอยู่เนาะแต่ก็ให้ระวังนะระวังตัวดีๆนะคะเพราะยังมี การที่มีโรคระบาดอยู่นะคะให้ให้ดูแลตัวเอง พยายามใส่แมสหรือใส่อะไรให้ประจำล้างมือบ่อยๆนะคะใส่ แอลกอฮอล์นะคะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลอาจารย์ก็แนะนำเรื่องเสริมทางบุญนะคะเสริม การสวดมนต์หรืออาจจะไปสายบุญอะไรก็ได้นะคะไปทำบุญลงศพ อะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวมาสรุปกันดีกว่านะคะ ก็ ทั้งหมดทั้งมวลก็คือ ความรักก็ไม่มีอะไรมากมายอันนี้ก็ถือว่า เป็นดวงโดยรวมโดยรวมไปแล้วกันนะคะเพราะว่าความรักที่อาจารย์มองเห็นก็คือคนโสด คนคบไม่ชัดเจนก็มีการสานสัมพันธ์รักกันในคู่ที่งองแงงงอแงกันอยู่นะคะหรือเพิ่งพบรัก กันก็ดีนะประมาณนั้น มาสรุปกันดีกว่านะคะก็ให้ปรับเปลี่ยนในตัวเองนะคะอันนี้คือข้อแก้ไขนะคะข้อแก้ไขการปรับปรุงนะคะที่อาจารย์แนะนำก็คือให้เสริมทางทางบุญสวดมนต์ให้ประจำให้แน่นๆนะคะ ให้เป็นบทใหญ่ๆนะคะ อย่างน้อยก็มีพาหุงมหากาชินบัญชรหรือมหาจักร ธรรมจักร ยอดพระกันหรืออะไรเงี้ยนะคะก็คือพยายามให้ได้เป็นบทใหญ่ๆนะคะอย่าเอาบทสั้นๆหรือบท เล็กๆนะคะขอให้ได้เป็นบทใหญ่ๆหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนในตัวเองในทุกทางนะคะอะไรที่ไม่ไม่ดีก็ให้ปรับซะ ให้กลับมาทำใหม่ให้เริ่มมาทำใหม่อะไรที่ทิ้งร้างห่างหายเช่นการสวดมนต์ก็ให้กลับมาทำใหม่อย่าทิ้งนะคะ แล้วก็เสริมเสริมด้วยอาหารการกินก็ควรจะดูแลเรื่องสุขภาพนะคะอย่ากินอาหารรสจัดหรืออย่าปล่อยให้อ้วนอย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวหรืออะไรแบบนี้เป็นต้น นะคะให้ดูให้ดูแล ร่างกายหรือดู ให้มันสดใสแข็งแรงอยู่เสมอประมาณนี้นะคะอย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวให้อ้วนให้อะไรนะเคยสวยยังไงเคยหล่อยังไงก็ให้รักษาสมดุลไว้ให้คงที่นะคะอย่าแบบว่าโอ้ของตายอยู่ยังไงก็อยู่ได้สมมติว่าคนมีครอบครัวแล้วอาจจะเอ้ยไม่ต้องแต่งก็ได้ สมมติว่าเป็นผู้หญิงถ้าดวงเป็นผู้ชายเอออะไรก็ได้ปล่อยให้อ้วนพุ้ยลงพุง ไม่ได้นะคะคุณก็คือของของแบบของแบบนี้ก็ให้เขามองคุณดีกว่าให้เขาไปมองคนอื่นเนาะ ประมาณนั้นนะคะก็เคยสวยเคยหล่อยังไงก็พยายามรักษาหุ่นให้เหมือนเดิมๆนะจะเปลี่ยนไปบ้างก็ไม่เป็นไรนะนิดๆหน่อยๆแต่อย่าอย่าปล่อยตัวจนมากมายไปนะคะเพราะว่า คู่ถ้าอยู่กันนานก็อาจจะมีการเบื่อหน่ายเกิดขึ้นได้นะคะอย่างน้อยก็เห็น ให้มันเจริญหูเจริญตา นะคะในคนมีคู่ก็ได้ไม่เบื่อหน่ายกันเนาะ มีการปรับปรุงให้ดีขึ้นให้สวยขึ้นดีกว่าให้ยิ่งอยู่ก็ยิ่งเอ๊ยยังไงเนี่ยเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยนะคะก็ยิ่งอยู่ก็ยิ่งยิ่งอยู่กันนานไปก็ต้องยิ่งปรับเปลี่ยนในตัวเองนะให้มันดีขึ้นอ่ะนะคะไม่ใช่เออยิ่งอยู่กันก็เออของตายของตายช่างมันเถอะไม่ต้องหรอกไม่ต้องทำหรอกไม่ได้นะคะอันนี้อาจารย์ขอแนะนำว่าอย่าคิดอย่างนั้นนะคะเพราะอาจารย์อาจารย์ผ่านมาแล้วตรงนี้รู้ดีนะคะก็คือ ยิ่งคนที่บอกว่าไม่ต้องแต่งหรอกไม่ต้องแต่งหรอกถามว่า แล้วก็ถ้าไม่แต่งแล้ว ก็ต้องห้ามคนของคุณว่าก็อย่าไปมองคนอื่นสิ มองฉันคนเดียว <laughs> ประมาณนั้นมันก็ไม่ได้อีกนะเพราะฉะนั้นก็ปรับที่ตัวเราแล้วกันนะคะไม่ต้องไปอะไรกับใครนะคะ ไม่ว่าคุณเป็นหญิงเป็นชายก็ปรับที่ตัวเองแล้วกันนะคะ ไม่อยากให้เขามองคนอื่นคุณก็ต้องแต่งให้ดูดีดูหล่อดูสวยอยู่ตลอดเวลานะคะ ประมาณนั้นเนาะ เรื่องบุคลิกภาพก็สำคัญนะคะ ผู้หญิงเราถ้ามีแต่งงานมีลูกแล้วก็จะเริ่มอ้วนเริ่มอะไรมีปัญหาแล้วนะคะ ก็ ถ้าแต่งแบบอ่อนๆแล้วกันถ้าไม่แต่งยังไงก็กันแดดกันอะไรไว้นิดนึงเนาะสำหรับผู้หญิงนะคะผู้ชายก็ อย่ากินของที่ชอบมากมายไปจะทำให้อ้วนลงพุงอะไรก็ว่าไปนะคะ ดูแลสุขภาพเนาะ ทั้งหมดทั้งมวลก็เน้นไปเรื่องการสวดมนต์อีกแล้วนะคะไม่ว่าหญิงไม่ว่าชายที่มาเป็นเจ้าชะตาดวงของผู้ที่เกิดธาตุลมนะคะ ก็เน้นไปเรื่องการสวดมนต์แล้วก็ปรับเปลี่ยนในทุกทางที่คิดว่ามันมันไม่ใช่แล้วนะคะ เริ่มอ้วนไปแล้วเริ่มอะไรไปแล้วนะคะเริ่มไม่สวดมนต์แล้วเริ่มเหลวไหลเริ่มไม่อะไรละไม่ได้เลยนะคะให้กลับมาทำใหม่นะคะ อะไรยังไม่สายก็ให้กลับมาทำทำใหม่เริ่มใหม่นะคะคนที่ไม่เคยสวดไม่เคยทำก็ขอให้เริ่มได้แล้วนะคะเพราะถือว่าอาจารย์ได้มาเตือนมาบอกมากล่าวกันละกันเนาะ ก็ การอยู่การกินก็อุดมสมบูรณ์นะคะ คุณจะทำอะไรก็ได้หมายความว่าคุณเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์มีความคิดไม่เหมือนชาวบ้านนะคะก็ให้เอามาพัฒนาเกี่ยวกับการใช้ชีวิตนะคะก็ระวังเรื่องสุขภาพระวังเกี่ยวกับกระเพาะลำไส้อะไรพวกนี้นะคะก็ให้ดูแลเรื่องอาหารการกินอย่ากินอาหารรสจัดนะอย่าเผ็ดจัดเปรี้ยวจัดนะคะกระเพาะจะเกิดปัญหาปวดท้องได้นะ ก็ มีเป้าหมายนะคะที่จะทำแต่ยังลังเลอยู่นะคะ ในคนที่คบกันไม่ชัดเจนเกี่ยวกับความรัก กำลังจะตัดสินใจอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะเพราะว่าสมมติว่าคุณคบใครอยู่แล้วบังเอิญไปพบรักใหม่แบบที่อาจารย์ว่าเนี่ยคุณก็มีเกณฑ์ที่จะ เป็นลักษณะที่กำลังชั่งน้ำหนักแล้วว่าจะเลือกคนเก่าคนใหม่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะในในชั่วโมงของคนในคู่ที่คบกันไม่ชัดเจนหรือเพิ่งจะพบรักกันอะไรแบบนี้นะคะถ้าคนที่ยังโสดยังไม่แล้วมาเพิ่งมาเจอความรักที่อาจารย์บอกว่าจะเจอกันในละแวกที่อยู่อาศัยหรือที่บ้านนั้น ก็เป็นลักษณะที่ ก็ คบกันแล้วกันถ้าไปกันได้ก็คบกันต่อถ้าคบกัน เข้ากันไม่ค่อยได้ก็ ก็อาจจะเป็นความรักระยะสั้นประมาณนั้นนะคะจะคบกันได้ไม่นานประมาณนั้นนะ ถือว่าบางดวงเจ้าชะตาก็ยังอยู่ในความรักที่ฉาบฉวยสวยงามอยู่ยังไม่เจอคู่บุญคู่บารมีนะคะก็ทั้งหมดทั้งมวลจริงๆแล้วการที่อาจารย์เข้ามาทำนายในรอบนี้จะเป็นของช่วงวาเลนไทน์นะคะแต่ว่าก็เริ่มทำนายตั้งแต่วันนี้นะคะก็ยังยังอยู่ในวันนี้อยู่วันที่สิบ สิบหกนะคะ ประมาณนั้นสิบหกมกรานะคะก็ไปถึงสิบสี่กุมภาก็ยาวไปถึงสิ้นเดือนเลยนะคะปีนี้กุมภามียี่สิบแปดวันหรือยี่สิบเก้าวันอาจารย์ก็ไม่แน่ใจ <laughs> ไม่ได้ดูปฏิทินนะคะประมาณว่า ทั้งหมดทั้งมวลก็ให้ระวังความรักที่ฉาบฉวยสวยงาม ก็มีเกณฑ์ที่จะตัดสินใจ move on หมายถึงว่าไม่ชัดเจนสักทีฉันไปแล้วนะ เพราะฉันคิดว่าเธอไม่มั่นคงกับฉันไม่จริงใจกับฉันฉันจะ move on แล้วนะในในบางคู่นะที่คบกันไปแล้วอะที่ไม่ชัดเจนนะมีเกณฑ์ที่จะ move on ออกมาเพราะว่ามีความคิดว่าไม่ใช่แล้ว เธอไม่ไม่เปิดเผยไม่เปิดตัวไม่ จริงจังไม่จริงใจหรือจริงโจ้อะไรก็แล้วแต่ประมาณว่าเป็นลักษณะที่ จะจะ move on แล้วนะคะก็ก็สดสดสวยๆรวยๆ หล่อๆไปก่อนนะคะสำหรับผู้ที่คิดว่าความรักที่คบอยู่ไม่ชัดเจนก็มีเกณฑ์ที่จะ move on นะคะ ก็เหมือนกับว่าให้เน้นเรื่องทางบุญการงานทำมาหากิน สร้างเนื้อสร้างตัวไปก่อนดีกว่าเพราะอะไรเพราะว่า ให้แน่นแน่นด้วยพื้นฐานดวงบารมีหมายถึงพื้นฐานดวงในที่นี้อาจารย์เน้นให้เรื่องการสวดมนต์เสริมบารมีนะคะสวดมนต์ให้ประจำเพื่อรองรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาช้าๆได้พาเล่มงามถ้าได้เร็วมันก็อาจจะเจอคนไม่ดีคนที่ไม่ใช่มันก็จะมีเหตุที่ว่ารักๆเลิกๆอุ๊บอะไรออฟออฟออนออนอะไรแบบนั้นนะคะในความรักของคนมีคู่ ก็ให้แนะนำให้คนรักของคุณไปไหว้เจ้าที่ด่วนนะคะ หรือ บอกจะไปไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนแล้วยังไม่ได้ไปไหว้หรือบนอะไรไว้ ถ้าสำเร็จแล้วก็ให้รีบแก้บนถ้าเดินทางไม่ได้ถ้ามันไกลก็ให้ตั้งโต๊ะกลางแจ้งแล้วจุดธูปเก้า เก้าดอกแล้วตามด้วยอาหารคาวหวานหรือตามที่คุณพอจะทำได้ให้ทำ หน้าบ้านเลยกลางแจ้งเลยจุดธูปเก้าดอกแล้วก็บอกกล่าวไปนะคะว่าเราไม่สามารถเดินทางไปได้อย่างนั้นอย่างนี้อะไรก็ว่าไปนะคะ ประมาณนั้นเนาะ ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้นะคะก็ ให้เสริมสวดมนต์ไว้นะคะทุกอย่างไม่มีอะไรแน่นอนนะคะถ้าวันนี้คุณไม่เสริมทางบุญคุณอาจจะเจ็บป่วยไข้ นะคะ หรือโรคเก่ากำเริบ ก็คือวันนี้สบายดีอยู่พรุ่งนี้คุณอาจจะไม่สบายนะคะก็เอาอาจารย์เป็นตัวอย่างก็ได้สมมติว่าวันนี้อาจารย์สบายดีพรุ่งนี้อาจารย์อาจจะไม่สบายวันนี้สบายดีพรุ่งนี้อาจารย์อาจจะตายหรือเกิดอะไรขึ้นกับอาจารย์ก็ได้เป็นประมาณนั้นนะคะก็คือทุกชีวิตประมาทไม่ได้กับการ ใช้ชีวิตนะคะเพราะฉะนั้น ยังมีลมหายใจก็ให้เสริมทางบุญต่อบุญต่อบารมี เติมเสบียงบุญไว้นะคะทุกอย่างจะได้ไม่สายเกินแก้นะคะก็ สำหรับผู้ที่เกิดธาตุลมก็มีเพียงเท่านี้นะคะสนใจดูดวงแบบส่วนตัวก็แอดไลน์มานะคะ ศูนย์ หก สาม เก้า หก เก้า ห้า สอง ห้า ห้า นะคะ ไอ ดี ไลน์ก็ บี อี เอ็น ดอท เอฟ เอ็ม เก้าเก้า นะคะ ก็สำหรับ คลิปวิดีโอนี้ก็ เพิ่งจะเริ่มทำนายหมายถึง อาจารย์ชำนาญดวงมาสิบปีนะคะแต่เพิ่งมาออกช่อง YouTube ได้ไม่นานนะคะก็พอสมควรแต่บอกว่าเพิ่งมาออกช่องที่เห็นอาจารย์ตัวเป็นๆนี่ก็ประมาณตั้งแต่ธันวามานะคะก็ซึ่งไม่นานนี้อะไรที่อาจารย์พูดผิดพูดถูกหรือยังประมาทยังตื่นเต้นอยู่กับหน้ากล้องนะคะ เพราะว่าความมั่นใจความไม่มั่นใจหรือความอะไรตรงนี้มันก็มีกันบ้างนะผิดผิดถูกถูกนะคะเพราะยังไม่ชำนาญนะคะการตัดต่อก็ยังไม่เก่งเพราะฉะนั้นมีอะไรติชมก็แนะนำกันมาได้แล้วก็ท้ายท้ายคลิปนี้อาจารย์ ให้ ดูฟรีหนึ่งข้อนะคะ หมายถึงอยากจะถามเรื่องดวงถามได้นะคะ แต่อย่าถามว่าเมื่อไหร่หรือ อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือให้มันชัดเจนนิดนึงถามดวง